กระทะอีกแล้ว
หนาวจนเทิงถือกินนั่นอิหยังก็พี่น้อง
อิหยังอยู่ข้างหลัง
กินไอ้นั่นแหมถือกินหัวหน้าคณะตัวนั้น
ดอกตีนเป็ด
หัวหน้าคณะอัน หัวหน้าคณะอันนั้น
199
คิดหลายแล้วหัวหน้า199เริ่มใส่สมองแล้ว
ไปจั่งใดก่อไปจั่งใดก่อคือว่าแชตแตกคักเดี๋ยวนี้
เริ่ม แชตแตกครับ คือว่าทุนหนาคักแท้
คือว่า
คิดหนักแล้วติ
มีฮอดการจ่ายค่าตัวก่อนไปงานหั้นนะ
บ่เป็นตาอยู่ตาเซาแล้วพี่น้องบอดบึง คุณละเงิด
เงือดให้
ถ่ายรูปโปสเตอร์เกิดบ่ใส่
อย่าลืมปิดไมค์นะคะว่าซั่นปิดแล้วค่ะ
หัวหน้าคือหน้าคิดหนักคักแท้ย้านแพ้คณะ199ติ
<laughs> น้องตีนเป็ดติค่ะ
พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ซีเรียสเพิ่นหลายคนเพิ่นเชื่อครับ
มันซีเรียสเนาะ อืม
หลายคนเพิ่นเชื่อเพิ่นส่งข้อความเข้ามาหาผมว่าอู้คือเป็นตาเหลือโตนแท้คือบ่เว้ากันใหม่เว้ากันดีๆพะนะว่า อันเย็น อันเขาเจ้าอันนั้น อ้ายอันเฮ็ดคลิปคอนเทนต์ตลกนั่นนะเรื่องอันมีบึงสิตั้งวงอัน199 เออพี่น้อง
ลูกแนนลูกบอยเป็นยังไงบ้างคะห่วงความรู้สึกเด้ลูก
ห่วงความรู้สึกนี่ลูกอัน <laughs> เพิ่นย้านมีบึงไปอีหลีแหมพี่น้องมันเป็น
อ้ายมาชี้แจง
ขอโทษหลายๆคันเฮ็ดให้พี่น้องเข้าใจผิด
เฮ็ดให้หัวเฮ็ดให้หัว
คือเฮ็ดมันเป็นคอนเทนต์ตลกสิจัดไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่30นี้นะครับ อันพี่น้องอยากม่วนก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มวันที่30ตอนนี้เปิดขายบัตร2มื้อตอนนี้คนอยู่ในกลุ่ม400แล้ว คือ บ่ของวันยาพร คนอยู่ในกลุ่ม400แล้ว เออเพิ่นพี่น้องหลายคนก็เป็นห่วงอีหล่าบ่ได้ไป
บ่ได้ไปเฮ็ดตลกเฮ็ดคลิปซื่อๆขอโทษหลายๆคนสิเป็นห่วง
ขอโทษหลายๆพี่น้องเพิ่นก็สิว่าตั๋วเพิ่น อืม <laughs> แม่
เล่นนัวหัวม่วนกัน
บางคนเพิ่นไห้แหมเพิ่นโทรมาเพิ่นไห้เพิ่นเรียกตนอ้ายเพิ่นว่า คือสิถิ้มอ้ายไปว่าซั้น
บ่ได้ไปดอกพี่น้องบ่ได้ไปอยู่นำกันนั่นล่ะเฮ็ดคลิปซื่อๆเฮ็ดคอน
เชื่ออีหลีล่ะตกใจหมดเลยพะนะ
มันบ่แม่นความจริง <laughs> อีหล่ามันสิ
เดี๋ยวมื้ออื่นเราต้องไลฟ์สดขอโทษแฟนคลับ
ขอโทษหลายๆที่เข้าใจผิดพากันเฮ็ดซื่อๆเบิ่งอีหล่าหัวเป็นหยังจับตาอยู่หัวไปก็บ่เป็นได้ หัวไปก็บ่เป็น
ขอบคุณน้องชายเอเย่นนะครับพร้อมน้องสาวนำเลี้ยง เฮ็ดเลี้ยงนำโอ้ยเทิงพี่น้องมื้อเช้าก็กิน เฮ็ดแนวสู่กินตั้งแต่เช้าๆเทิงมาหาบอาบน้ำเทิงมาอยู่เฝ้ากัน นะครับ นี่ล่ะจั่งว่าเป็นอั่นครอบครัวใจเกินร้อย มา บ่ปลิวเลยเอเย่นมาเฝ้าอ้าย
เพิ่นก็ดีดีต้อนรับเราดีพร้อม
หาตั๋วข้อยจนว่าไห้ว่าซั้น
<laughs> มันบ่แม่นอีหลีเว้าเล่นซื่อๆพากันเฮ็ดคลิป
พี่น้องจนว่าไห้นำเชื่อจริงๆโอ๊ยขอโทษเลยครับ
ซื่อๆ ขอโทษหลายๆเด้อ
ยายโต้งคือจริงจังแท้หลิโตนน้องบอยว่าซั้น
อืม เล่นเป็นการตลกซื่อๆเล่นตลกซื่อๆ
ไปบ่ได้ดอกพี่น้องผมบ่ให้ไปไผสิไป
บ่ได้ไปไสดอกอยู่นำกันนั่นล่ะ พุ่นละมาบ่ได้พุ่นล่ะจั่งสิได้เซา
พี่น้องเอ๋ย ขอโทษเด้อพี่น้อง
เจ้า
ที่นำซองถามหา เบิ่งลูกหลานบอยศิริชัย ไลฟ์สดไป ก่อนหน้านี
บ่ต้อง บ่ต้องให้นำ
้ ว่าสิมีดราม่า บึงชัย
หรือว่าบ่
สิบ่อยู่ เพิ่นสิไปจับคู่ตั้งวงใหม่ข้างหน้า มาท้าแข่งประชัน โอ้ย ส่วนว่าเรื่องจริงนั้นหากบ่แม่น
มันบ่แม่นความจริง
มันบ่แม่นความจริง เป็นคอนเทนต์เพื่อ สร้างเรื่องให้ตลก ให้หมู่แฟน ได้หัวยิ้ม บึงชัยใจเกินร้อย สาวโต้งโต้งใช่บ่
โต้งชัย
สาวโต้งชัยใจเกินร้อยก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่
พร้อม ทั้งพวกทั้งหมู่ตลอดพี่และน้อง
คงความ
กระโดยดำดังกัน วีนฤบดินทร์แดงพรทิตาหรือน้องๆแดนเซอร์ทุกๆคนมานั่นก็ยังอยู่เป็นหนึ่งเดียว ซื่อว่าใจของเฮานั่นคือใจเกินร้อย บ่ได้มีด่างพร้อย ให้หมู่คนเขาได้ซา ผัดสิว่า หมอลำใจเกินร้อยนี่นะ มันกำลังสิห่างแตกมั่ง มุนทลาย อย่าไปเชื่อความใส่ร้ายมันบ่แม่นความจริง ลูกหลานพร้อมทั้งพระเอกฝ่ายชาย พระเอกฝ่ายชายนางเอกฝ่ายหญิงและตลก ก็ยังอยู่
ยังอยู่ร่วมกัน
ร่วมกันโดยดาม มีแต่สิพากันสรรสร้าง
เอาความดังไว้คือเก่า
เอาความดังไปคือเก่าปาดผู้ใดว่าเฮาดัง <laughs> มีแต่พากันสรรสร้างเอาความดังไว้คือเก่าสร้างผลงานให้พี่น้อง
ให้มันดังโป่งโป่ง
ให้สร้างผลงานให้ซุ่มหมู่พี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมู่เจ้าให้ไล่ล้อมดังเดิม
ฟัง ให้หลายหลอมนะ
หลายหลายล้อมดังเดิม เดี๋ยวนี้เด้อ วงหมอลำใจเกินร้อยเฮากะสิเริ่มวางแผนใหม่ไปเดินสาย ปีที่6ชาวคณะของเฮา บ่ได้หยุดอยู่นิ่ง ตอนนี้ จัด EP ที่5 EP 6 EP 7สิมาต่อ ขอกำลังใจจากหมู่เจ้า
ยัง
สนับสนุน คอยคือดามจะดังเดิม EP 7สิได้เริ่มในวันที่30เดือนตุลาคมเด้อให้จื้อจำเนาะเอาไว้
ว่าจ้า
ราคานี่109 บาท109 บาทคือว่า เสื้อว่าซุ่มแม่ป่าสีเหนียวแน่นดังเดิม ซื้อบัตรเด้อ ให้พวกหมู่เจ้า ซุ่มพี่น้องแฟนคลับ พากันเริ่มซื้อบัตร เบิ่งในไลฟ์สด30 ตุลาคม เฮาสิพากัน สร้างสรรค์ผลงานให้หมู่แฟน ได้ย่อยอง แฟนทางเหนือทางล่องทางไกลทางไกลทางไทยต่างประเทศ พากันถามข่าว ว่าบอยศิริชัยฮักเป็นลูกเป็นเต้า ว่ายายบึงชัย นี่คือพี่น้องหมู่เจ้า ให้เหนียวแน่น อย่าสุลืม อย่าสุลืม
จ้า เกินลืม 199
199อยู่
ใจเกินร้อยเนาะ
จะตามตลอดทุกวันนี้บอยเป็นตะลิโตนหลายทุกวันนี้น้องบอยเป็นตะลิโตนหลายว่าซั่นโอ้ยพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับที่เป็นห่วงคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็สิบ่ฮู้ว่า
เว้าให้มันหัว บ่ บ่รู้จักว่าพี่น้องเป็นห่วง
พี่น้องเป็นห่วงเด้เนาะ ครับ พี่น้องเอ๋ยคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ฮู้ กับ คันบ่เฮ็ดจังซี่
ใจเกินร้อยก็บ่รู้ในเรื่องความจริง
ในเรื่องความจริงว่าพี่น้องแฟนคลับของเฮา ห่วงกันบ่ไว้เว้น
เหมือนตรงไหน
ตะเว้นขึ้น2 โมง
บ่คือตรงไหน
ตั้งหน้าต่อว่าบอยศิริชัยนี่น้อสิไลฟ์สดให้พี่น้องจ่าเว้าว่าจังใด ทั้งบ้านเหนือบ้านใต้พากันตั้งต่อ24 ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันนี่น้อฮะ
ไปเอามาเอาไปแม่
ซุ่มพี่น้องคอยท่าแต่สิแง่ง พร้อมถึงเงินบาทแบ่ง ได้เที่ยวปอนมาหาร่วมกันเป็นมาไล่ ส่งไปทางบ้าน มีบ้านใดแน่ถามคอยแน่ยายบึง
มีบ้านใดแน่ล่ะลูก
แฟนคลับใจเกินร้อยนี่ก็มีหลายบ้านหลายเล่าหลายชมรม อันที่หนึ่งคือสายตรงสายใจก็แน่นเหนียวบ่มีแพ้
ชมรมใด
อันนี้แม่สิขอเบาบ้านแฟนก็แห่งคัก อีกพี่น้องกลุ่มบ้านฮักสาวเสริมสวยกะบ่ทิมยังอยู่ข้างเคียงข้างอยู่เสมอ พี่น้องเอ๋ย
อย่าเธอเบิดเธอเลอทำท่าเหมือนเฉยเด้อ
บ่ได้เบิดเธอเลอบอยศิริชัยบ่ได้เบิดเธอเลอทำท่ามึนเฉยหาลังเทือ บ่ได้ตอบแชทหรือบ่ได้ กดไลค์บ่ได้อ่านคอมเมนต์ย้อนว่าการเรื่องงานเป็นผู้บริหาร
บ่แม่นบ่อยเคยเมิน
เรื่องงานกะยากยุ่ง ขอให้ซุ่มลุงป่า
เอาอากอดพ่อแม
คิดนำคือเก่า
่
คิดเบิ่งเด้อดูแลลูกและเต้า ทีมงานพวกพี่น้องหลายร้อย เป็นหนึ่งเดียว ทีมนางฟ้าน้ำแน่เพิ่นสิเครียดพะนาวา <laughs> เด็กน้อยบอกให้ว่า พี่น้องเอ๋ยซ้ำจับปูใส่กระด้งหลายคน
ก็เลยว่านำเขา
ซ้ำจับปูหลายกระด้งหลายพ่อหลายแม่ ได้มาอยู่ร่วมกันซัวสิเป็นอันเดียวได้ โดยเฉพาะเฒ่าๆเว้ายากกว่าหมู่
มื้อใดเครียด
<laughs> มื้อใดเครียด
ก็นั่งหน้าบูดมูอยู่
ก็นั่งหน้าบูดหมู่อยู่เอิ้นกินข้าวก็บ่กิน
บ่กิน มื้อใดอารมณ์ดีนั่นมากินมื้อละห้าถ้วย
<laughs> มื้อใดมื้อเพิ่นขึ้นไหว้เฮามื้อละ10เหล่า
โดยเฉพาะวันศีล
ไหว้ตั้งแต่แลงจนมาฮอดมื้อเช้าก็เที่ยวไหว้อยู่บ่เซาจังได้เอิ้นว่ายายบึงนี่นะเป็นชื่อว่าทักทายไหว้ตลอด
แม่แท้มื้อฮอดวันพระวันศีลฝนตกรินพรำพำ
ก็แห่งนำดอกทางไหว้
พำพำ ไหว
โอ้ยจะเป็นพาคอยว่าไปตัว
โอ้ยจนเมื่อย
มาล่ำคือให้พรย่ำบุญเดือน3แต่หัวหน้าอันนี้ทำนองสมัยเก่า แต่เป็นว่าดีเนาะจ้าโอ้ย ซุ่มพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าเพจหยังบึง
เพจอุ้ยบ่ว่าเกือบเป็นบาไป
โอ้เพจน้องแนนมัญญาพรเพิ่นไปไล่สดอยู่หน้าห้านก็เลยเข้าเม่นลวงมา ย่างมาหาหัวหน้าว่าให้เจรจาเว้าแน่ อันว่าข่าวนี่แม่ว่าบึงชัยผู้นี้สิไปแยกว่าตั้งวง
คือไปตั้งขบวนวง
พี่น้องเอ๋ย อย่าพากันซาโป้งโป่งอย่าพากันงงเด้อเจ้ามันบ่แม่นความจริง บึงสิขอ ยืนยัน ว่า
บ่กินคือเว้า
บ่จริงคือเว้า หัวคำนั้นเล่นตลกคือว่าเป็นคอนเทนต์นี่นะเพื่อส่งเสริมในไลฟ์สดEP หน้า30 ตุลานี้ซุ่มเจ้าให้เบิ่งเอา บัตร109ให้เจ้าตืมมานำ ขั้นพี่น้องคิดว่ามันหน่อย ก็ให้ปอนมาให้เต็ม300
ก็ให้อ่อนไล่มา
เติมเต็มให้ถึงร้อย
เออ หัวหน้าบอยก็สิได้เอามา
เลี้ยงเกียร์มู นี่ ต่อไปนี้ นากสิบ่ได้เฮ็ดหมูอยู่
หมู อยู่
<laughs> นากสิบ่ได้เฮ็ดหมูอยู่เที่ยว
คันเล่าได้ แบ่งปัน
แบ่งปัน เงินคำนั้นเพิ่นว่าเห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าเห็นเขาอยากได้หลาย
อัศจรรย์ น่าลาย อยากอายเพิ่นเด้นอ
คือกับ หน้าไล่อยากอายเพิ่นเด้นอ พี่น้องเอ๋ยเห็นว่าแขวบ่มีจังสี่เที่ยวเว้าพื้นตั้งแต่คน สัวแขวหลายกอนี่สิไปลีว่าอยู่ไส
หรือสิไปหาแหน
หรือสิไปหาแอน ญาติ หัว ญาติบักซ้ายกินกระดูก หรือสิไปหาแอนญาติบักซ้ายกินกระดูกระวังเด้ออันนั้นนี่แม่ลูกหัวหนาอย่าไปยุ่งเกี่ยวน้ำ
อัศจรรย์เด้นอใจเอ้ย อัศจรรย์มองนอนเจ้ามาคือดีเอาเหลือมี ห้องแอร์เด้อพี่น้องจำไว้ผู้ทุกคน เปิดแอร์นั่นเปิดห้อง
ฮัลโหล เออ แต่ เกซีเมาแล้วบานนี้พี่น้อง
โทรมา
แต่บายนี่เขากำลังสีแล้วแล้วเขาเต้นล้มอยู่นี่เขาเต้นล้มเต้นแรงอยู่เขา ใจเย็นเต้เต้ไปหาเจซีเนี่ยเรากำลังศูนย์เดี๋ยวนี้ไปรูปเราลง
ไปปลอบใจแม่นะลูก
ฮะ <laughs> เพิ่นมาบอกบุญ <laughs> สมควรแล้วนะผมขอลาพวกพี่น้อง
ผมก็ลา ลาพี่น้องหามีเงินมีทองเอาหลานมาลำสารคามเนาะ
ปลากระเป็นคำนางพ่อแต่มาเห็นหน้าสาวงามงามไทยลำลามไอ้ขอถามกะละเม็นข้าวน้องผู้เนากำเนากำเม็นทินใดในนี่นานี่นวลในนี่นา นานานี่นวลในนี่นาโอ้ยหันหน้าเบิ่งไม่โอ้ยหนาใหญ่ๆ ไงหนาใหญ่ๆของไผ่นี่ของไผ่นี่
หน้าใหญ่ๆของใจเกินร้อยของใจเกินร้อย
โอ้ยล่ะพี่ใจเอ้ยน้องนี่มาว่าแม่
โอ้ยพี่เอ้ยคันเลี้ยวเจ้าเห็นหน้าเขามานั้นยิ้มไปลอยไปลอยเอ้ยป้อยลอยคันบ่ให้บึงลำนี่ม้อยลำเจ้าเฮ็ดจังไดคนผู้ไทยคือเจ้าเอาไปน้อมันจังสิกองมาเอาบึงเด้อเป็นนักร้องเอาน้องผู้นักลำไว้ไข่อะไร ลูกหนึ่งโอ้ยขันไอได้ ลูกหนึ่งหนึ่งว่าที่ฟ้องบึงว่าที่ฟ้องขันไอได้ลูกสองบึงว่าที่ขาขันได้สามที่หาขันไอป่าเมียมาบึงที่เอิญผู้เบาผู้เบา ผู้เบาละผู้เบาผู้เบาขันไปเอิญพ่อห้างพ่อห้างที่ไม่มีเหล่าเจ้าผู้กินนั้นดอกมานาคนไทยได้หา นาคนไทยได้หา ขันขอลาเด้อใจเกินลอยเด้อใจเกินลอย
เอา
บ่แล้วอยู่ <laughs> พอลาแล้ว
โอ้ยเพลงบัมถนัดหนักหนาขยับเข้ามาสินวลอนงฮะ
ฉัน ว่าไม่ ข้างบั้มข้างบั้ม
ข้างบัมถนัดหนักหนาขยับเข้ามาสินวลอนงจะขยายเป็นวงตามจุดประสงค์ของน้องอย่าให้สนุก หนักหนาตามตำราเตยบัมพี่จะไม่ให้ช้ำจังหวะเตยบัมและจะตำเบาๆจังหวะเตยบัมและท่อนแขวเบาๆ โอ้ย โอ้ยทำไม
จิตใจน้องละเป็นบางเวงจิตใจน้องเป็นบางเวงก็ได้ยินเสียงเพลงน้องออกมาลองเสียงดนตรีจานเจ้าโอ้ยแม่ เสียงกระปวด
พี่น้องฟังลำรู้เรื่องบ่ว่างั้น เพิ่นเลยสิว่าข่อยเดาด้นไปทั่วเนาะ เอามันก็ได้อยู่เดะล่ะ คันสิลำอีหลีมันหั้งต่อเนื่องบ่ต่อเนื่องเนาะคนด้นเนาะ
ได้ทำนองมันอยู่ดอก
ก็ลำไปเลยแหล้วคิดพ้อหยังก็ลำไป มันถือแคนอยู่แหม ดารามีแต่วัยรุ่นจักว่าไผเป็นไผพี่น้อง อีหลีเดะจักว่าไผเป็นไผอ้ายถ่ายรูปลง
เขาว่า <laughs> รู้จักแต่บอยศิริชัยดาราเขาว่า
อ้ายถ่ายรูปลงอ้ายจั่งรู้จักว่าอั่นมีคนคอมเมนต์อ้ายจั่งรู้จักแนวคือเราบ่ได้ติดตามมัน นี่เนาะอันนี้เพิ่นเป็นสายวัยรุ่น
จักไผเป็นไผ
ครับ
ตอนนี้กี่องศา
จักองศาเริ่มหนาวเริ่มหยังแล้ว
ตอนนี้ 24 ครับ24ดึกๆจะ23 24องศา
พี่น้องฮักใจเกินร้อยบ่ครับ ฮักบอยศิริชัยฮักอีหล่าหวึงบ่นี่เอเย่นก็มานั่งเฝ้าเด้พี่น้องน้องชายข่อยดีแรง พี่ก้อย เย็นบ่ไปไสเด้เฝ้าหมดมื้อเลย สมกับโดนๆมาหาเพิ่นเที่ยหนึ่ง อีหล่าน้ำบ่อาบบอยคือนั่งไกลแท้
เออ
แม่ซีไปไสเจซีกบดานแล้วพี่น้อง
อุ้ยอย่าว่าอีหล่าว่าอาบน้ำเด้อ มาถูสบู่ซื่อๆมื้อนี้อีหล่าไปพุ่นเด้ผาแต้มเด้อ
แต้มไสเนี่ยล่ะ
ผาแต้มโขงเจียมผาแต้มโขงเจียม
มันมีหยังอยู่ผาแต้ม
เสาเสลียง หิน มีหินหลายมีแต่หิน
เสาเสลียงกับผาแต้มอยู่หม้องเดียวกัน
มันคนละหม้อง
เอ้า
ไปฮอดผาไปฮอดเสาเสลียงก่อน มันก็เลี้ยวขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งแล้วมันสิหินแยกออกจากกันนะหม้องหินแยก แยกก็แยกงามๆคือจั่งเอาไปมีดไปปาดเอานี่ล่ะ เป็นปอง
แต่บ่ทันได้ไปไสอยู่
อีหล่าไปเบิ่งเพราะว่ามื้ออื่นอีหล่าก็สิกลับขอนแก่นสารคามกลับสารคาม
สารคามบ้านบักอายเอาเสียงล้อเอาป้า
วันที่ 2
ได้ ไอเฮ็ดคลิปอันที่ว่า
ผู้ติดตามสิ200แล้ว
58,000คนเบิ่ง
มันเกี่ยง
หมดแล้วหมดแล้ว
เป็น
คอนเทนต์ไปเลย จะได้ไปเล่นตลกกันแล้ววันที่30นี่ มีการเตรียมมาเก็บ
กระตุ้นให้คนมาซื้อบ้านเฮา
ชม
จั่งซั้นล่ะจ้า
ตามที่ว่ามานั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
FC เอเย็นชาแนลพะนะ ฮักใจเกินร้อยขอบคุณครับ
กำลังใจนะคะ พี่น้องหลายคนก็ทักเขามาแชทสิแตกแล้ว
อืม
เนาะพี่น้อง
บ่มี
ผู้ใดให้ค่ากาแฟมากก็อย่าว่าเอาคืนเด้อให้แล้วก็ให้
ฮักแพงใจเกินร้อยขอบคุณแม่กันนะครับขอบคุณแม่น้อยครับผมฮักแพงหลาย
ยายบึ้งโลด <laughs>
ฉีดวัคซีนแล้วหัวหน้าลูกน้อง
อ๋อมีคนให้ค่ากาแฟอีกบ่
บ่พูดถึงว่าคันเพิ่นสิให้
ล่ำไปเว้าไปฮักเลยจ้า
อ๋อ คือเก่านั่นล่ะจ้าอยู่ใจเกินร้อยนั่นล่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วครับผม
โอ้ขอบคุณดาว100ดวงนะคะ
พาเดินเวทีนะครับว่าเขาแสดงโอ้อันบ่ได้ไหมครับเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์มันเป็นการถ่ายทำละครเพิ่น การถ่ายทำละครนะครับเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์บ่ให้ถ่ายครับ
บ่ให้ทาย
อันนี้ผมก็ลักถ่ายดูอยู่ เมื่อคืนก็ได้ลบ ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งคนเบิ่งหลายหลายแต่ว่าก็ได้ลบออก
เพิ่นกำลังถ่ายแบบ
อืม
ถ่ายสิ่ง
ฟ้าวเข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิด